สวัสดีครับพี่ม่อนครับดีครับพี่
ค่ะเมื่อเช้า ที่คุยกัน 1,430 บวกลบนี่เกือบโดนเลยนะวันนี้แรงมากเลยนะ
ก็ลง บ่ายอะแรงพี่แรงแรงมากใช่ฮะ
อืม ค่ะค่ะคุณยงมองยังไงคะถ้าสถานการณ์
แต่ซิตี้ลงตามเนี่ย ยังไงนะครับ
มองยังไงต่อคะถ้าเป็นในแนวทางนี้ละหยุด
ก็ลง
<laughs> ค่ะ
จะมองไงอะพี่มันก็
ค่ะค่ะ
คือก็ยังมุมมองลงต่อครับ
อ๋อ ไม่ดีดนะคะ
ผมเข้าใจว่าบางคนถามบางคนรู้สึกว่าจะมีโอกาสสะบัดกลับขึ้นมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเด้งเปล่ารอเด้งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะใช่ใช่ อ่า อ่าอ่าใช่
ส่วนตัวผมไม่ได้มองเด้งอ่ะพี่
ไม่เด้งเลยเหรอ
คือผมมองว่า คือผมมองว่าในระยะสั้นคือในวันสองวันเนี้ย
โดน
วันนี้วันอะไรวันอังคารใช่ไหมพุธพฤหัสศุกร์
วันนี้วันอังคาร
คือภายในสองสามวันเนี้ยมันก็ยังมีแนวโน้มที่จะลงมากกว่าขึ้นอ่ะพี่มันยังไม่มีโอกาส
อ๋อ indicator อะไร
ปืดๆขึ้นมา
ที่หยงชัดเจนว่ามันควรที่จะลงมองตัวไหนหลักตอนนี้
พูดถึงหุ้นเหรอฮะพี่
indicator เครื่องมือที่ใช้วัดว่ามันต้องลง
มันต้องโอเคข้อแรกคือมันเป็นขาลง downtrend
ค่ะ
มา โอ้โหมา quarter แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าย่ำ ใช่ไหมฮะ
quarter ละฮะ
อ่ะก็ย่ำก็ย่ำไป
อืมอืมอืม
ก็แต่วันนี้มันหลุดชัดเจนอ่ะ
ค่ะ
มาช่วงที่ผ่านมามันหลุดชัดเจน
ค่ะ
พอมันหลุดชัดเจน พอมันหลุดชัดเจน แล้ว ผม ไอ้ก็คือเป้า1430อะไรเนี่ยที่เราคุยกัน นะฮะ
ค่ะ
indicator อะไร เวลามองอ่ะมันก็มองอยู่สองทรงสองอย่าง
ค่ะ
อย่างแรกก็คือตัวโมเมนตัม
อืม โมเมนตัม
โมเมนตัมเนี่ยมันเป็นตัววัดแรงอะพี่
ค่ะค่ะ
ถ้าหุ้นมันมีแรงลงต่อโมเมนตัมมันจะชี้ลง
ค่ะ
อย่างที่สองคือ volatility แต่อันนี้มันลึกนิดนึงนะมันเทคนิคจ๋า
ค่ะค่ะค่ะ
พูดง่ายๆคือ แรงมันยังชี้ลงอยู่
<laughs> ทุกเครื่องมืออะ
ก็เลยน่าจะลงมากกว่าขึ้น
แรงชี้ลงนะฮะ
ครับผม
ที่ถ้าใครรู้ตัวเมื่อตอนที่อยู่ระดับเหนือ 1,500 เขาก็ต้องเคลียร์พอร์ตของเขาออกมาใช่ไหมฮะ
ก็ มันน่าจะลดมาได้ตั้งแต่ ประมาณ2 อาทิตย์
2 อาทิตย์นะต้องลดต้นเดือนนี้นะฮะ
ประมาณต้นเดือน ใช่ ผมก็มีเล่นเดี๋ยวเล่นป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กแต่ว่าผมก็ยังเนี่ยก็คือบางตัวที่ผมมองว่าแข็งมากๆ ก็ยังเปรี้ยวเข้าไปเล่นก็โดนเหมือนกันพี่
อืม ITD เปรี้ยวเปล่า
อะไรนะครับ
ITD อ่ะ แจ๊ดอ่ะ
ก็มีนิดหน่อยพี่นิดหน่อย
<laughs> ได้ข่าวว่าชอบเข้า Single Stock Future น่ะ
นิดหน่อยครับ นิดหน่อย นิดหน่อย
เข้าทางไหนทาง short หรือ long
ผมเข้าหน้า long แล้วผมเลยโดน
โดนเลยใช่ไหมรับเหมา
ใช่ แล้วมันไม่ได้ short เลยเสียรอบ
แล้วปรับเอา short หรือยังฮะเนี่ย
ไม่ได้ short ฮะเสียรอบพี่
เดี๋ยวรอก่อนนะ
แต่แค่มาได้ short ใน SET50แทนซึ่งมันก็น้อยลงมาหน่อย แต่ก็โอเคอะพี่ครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ฮะ ก็ในมุมมองผมคือตลาดมันลงแล้ว อย่างที่คุยนะพี่ที่ผมมอง1430ไม่ได้หมายความว่าข้อแรกคือไม่ได้หมายความว่าถ้าไปถึงแล้วมันจะหยุด ย้ำแล้วย้ำอีกนะพี่ ไม่รู้ว่ามันจะหยุดหรือเปล่ามาไปตรงนั้นแล้วดูหน้างานกันอีกทีว่าจะยัง
วิธีการดูหน้าเชิญ
ผมมองการลงอ่ะน่าจะใช้เวลาประมาณ 3-6 อาทิตย์
อ๋อก็เดือนหนึ่งเนาะ
ประมาณเดือนหนึ่งอ่ะพี่ก็เหมารู้ว่าเดือนหนึ่งอ่ะ
อือฮะ
sentiment จะลงอยู่ แล้วหลังจากนั้นคงว่ากันอีกทีฉะนั้นผมก็คงไม่ได้แบบว่าเข้าไปไล่หุ้นอะไรอย่างเงี้ย
อาการ ก็ต้องรอนู่นสิงหาเลยนะคะ
ครับ ครับผมใช่ในมุมมองผมนะ
ค่ะ
ใช่ ครับเพราะพี่มองอย่างนี้ลูกหุ้นคนมองว่าวันนี้หุ้นลงนะ
อืมๆๆ ค่ะ
หลุดแนวรับแต่ทางเทคนิคคือหลุดแนวรับนะฮะ
ค่ะ
หลุดแนวรับอ่ะมันจะไม่ได้กลับขึ้นมา ภายใน 1 อาทิตย์นะพี่
ค่ะ
ถ้ามันไม่ได้หลุดหลอกนะเพราะฉะนั้น
อืม
เราก็รอนิดนึงแต่
ค่ะ
ใจผมอยากจะบอกพวกเราว่าตอนมันลงอ่ะ ถ้าคุณเล่นเก็งกำไรคุณต้องการส่วนต่างราคาก็อย่าเพิ่งไปหวังช้อนหุ้นถูก
อืม
หุ้นน่ะถูกแต่ถูกแล้วลงต่อได้
หุ้นถูกแล้วลงต่อได้เนาะ
ใช่ถ้าจะเก็งกำไรเอาส่วนต่างราคาก็ อ่ะดูหุ้นอ่ะดูถูกดู PE ต่ำดู dividend สูงอะไรก็แล้วแต่รอให้หุ้นมันกลับขึ้นมาหน่อย
อืม
มันก็น่าจะ
ค่ะ
เป็นกลยุทธ์ที่
ปลอดภัยค่ะ
เหมาะกับการเก็งกำไรมากกว่าหนึ่งในตัวอย่างของหุ้นถูกที่ไม่ขึ้นก็คือ KTB อะพี่
ค่ะใช่ๆถูก
KTB dividend สวยมากถ้าเล่นเอา dividend นะเจ๋งแต่ว่า
ๆอืม PE ตรงนี้เท่าไรเองเนาะอืม
P เท่าไหร่ผมเพลินผมจำไม่ได้แต่ว่า
7
dividend สูงประมาณ5กว่า
ค่ะเทียบจากราคานี้
ใช่ฮะ ซึ่ง dividend 5กว่าตอนนี้ถือว่าโอเคมากแต่ว่าหุ้นยังลงอยู่อะพี่
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าคุณเล่นเก็งกำไรแถวนี้มันน่ามองน่าเฝ้าแต่ยังไม่ยัง ในการเก็งกำไรมันอาจจะ มีเงื่อนไขยังไม่ครบ
ค่ะ
อะไรแบบนี้เป็นต้นงั้นก็ดูเผื่อๆกันนิดนึงนะครับช่วงนี้กัดฟันกันแน่นๆทำตัวให้หนักๆแน่นเอาไว้
ค่ะ โอเค ถ้าเล่นทาง short ล่ะคะคุณหยงจะได้ไหม ถ้าเมื่อคุณมองลง
เล่นทาง short ผมว่าเห็นสวยหลายตัวอยู่นะ
อือฮึ
ถ้าเล่น single stock short นะ
ค่ะค่ะ
ครับ
อืมได้ส่วนทางด้าน S50
แต่ลองไปศึกษาครับ
S50 ก็เด้ง short ใช่ไหมฮะระยะนี้
A50 ก็ไป short อย่างเดียวเลยพี่
ค่ะ
แถวนี้จะเด้งไหม
ค่ะ
เอา as in วันเนี้ย <coughs> ผมมองระยะสั้น ระยะเล่นเซ็ต50ไม่ได้ดู time frame day เล่น intraday ถูกต้องไหมพี่
ค่ะ Intra ค่ะ
มันก็จะเล่นมันจะเล่นเร็วมันจะจบแบบ3 วันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าให้มองตอนนี้เมื่ อกี้ผมเปิด
S50 Future
ลงได้นิดหน่อย
อืมก็เด้ง
มีสิทธิ์ลงได้นิดหน่อย แล้วแต่ก็ยัง bias หน้า short เหมือนเดิม
ค่ะ
แต่ถ้ามันลงแต่ถ้าเซ็ตมันลงมา143 1425 143ผมก็อาจจะ ระวังนิดนึง
ค่ะ
ครับ
อืมได้ได้ค่ะยงอ่ะหมดเวลาละขอบคุณนะ
Take care ครับพี่ตีครับ take care นักลงทุน
ค่ะค่ะ
<laughs> โอเคสิ
เช่นกัน
ครับผม